โอเค
ที่โอสามหก
อันนี้จะเป็นน้ำตาลเนาะน้ำตาลสุดแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลออกกากีนิดนึง แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำตาลแดง
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลไหนก่อนดีนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ รุ่นนี้ของคนที่ชอบใส่ใหญ่ ๆ นะ เพราะว่าน้องอกสามสองก็เอาไป อกสามหกยาวสี่สาม สามสองสามสี่ใส่ได้นะคะ หน้าผ้าตึงสามหกแล้วเป็นงานผ้าเย็บต่อชิ้น ซึ่งต่อบน เอวบนนะคะย้วยสวยเลย โอ้ยเธองานมีซิปส่วนมากก็คืองาน high-end นะ งานมีซิปส่วนมากคืองาน high-end นะ เป็นซิปข้าง เย็บเก็บทรงให้ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ น้ำตาลออกน้ำตาลนั่นแหละมันเข้มไปในประมาณแบบน้ำตาลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นงานที่แบบไล่โทนกันนิดนึง น้ำตาลเมโลได้ไหมประมาณนั้น อ่ะ รุ่นนี้มีไซส์อะไรบ้างนะ S M รุ่นนี้มี S M นะคะ S สามสี่ M สามหก ด้านหลังเป็น smock ซึ่งผ้าไม่ต้องรีด ผ้าไม่ต้องรีดหุยเธอ สีฟ้าอกสามสองมีเจ้าของแล้วมาเร็ว รุ่นนี้มี S มี M ค่ะที่รัก จะเป็นสีน้ำตาล ออกน้ำตาลอิฐนิดนึงนะ แต่ไม่ถึงกับอิฐโพ้งพางนะคะ อิฐแบบ soft ๆอยู่